ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับผม สำหรับผู้ที่ติดตามในโปรเจกต์ในการเทรดของผมเนาะครับผม ในตอนนี้ราคาผมก็สิมาอัปเดตแผนที่สี่กันไปเนาะครับผม แผนที่สี่ของเราที่เข้าไปเมื่อคืนนี้ sell ที่ supply ของ time frame สี่ เอช เนาะครับผม อืม มันก็คือว่าแล้วครับ อืมบ่มีแท่งยืนยันบ่มีหยังเลย เออเข้ามาแตะโซนก็คือ buy เออคือ sell เลยครับผม เออแล้วเราก็ตั้ง SL อยู่ใต้เหนือโซนไปเนาะครับผม อืม สุดท้ายมันก็ขึ้นไป SL ของเราครับผม อืม เสียไปครับผม เออออเดอร์ที่สี่เนาะครับผม อันนี้คือบ่เป็นหยังครับผมเออคือว่าเราเล่นนอกแผนอันนี้ เออ โอ้พลาดขนาดครับผม เอาบาดนี้ผมมาอัปเดตแผนที่ห้าเนาะครับบาดนี้ แผนที่ห้าคือ ตัวนี้มี demand อยู่ตรงนี้นะครับ ลองกดเข้าไปเบิ่งใน time frame สี่ เอช เนาะครับผม มี demand ซึ่งเป็น Rally Base Rally เนาะครับผม เออคือมาสร้าง base อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ time frame สี่ เอช เนาะครับผม แล้วเรามาเบิ่ง time frame หนึ่ง เอช นะครับ แล้วเราก็ตีกรอบ แล้วก็วางออเดอร์เข้าในตรงนี้นะครับผม ก็หวังว่าสิมันสิลงมาแตะในโซนนี้ แล้วก็จั่งเด้งขึ้นไปต่อนะครับผม อืม นี่คือเหตุผลหนึ่งคือที่ที่สิเข้าตรงนี้ครับเออนี่มันมีสวิงอยู่ตรงนี้เนาะครับผมเออก็ถือว่าเป็นในระบบของเรา คือมันมีสร้าง new price ใหม่ปึ๊บ เออตัว low ตัวนี้ก็สิเป็น เออเป็น low ล่าสุด เออ low ล่าสุด ตัวนี้เป็น high high ใหม่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็น low ล่าสุด ในโซนตรงนี้ก็เป็นโซนเข้านะครับ ประกอบด้วยดีมี demand อยู่ในตรงนี้ แล้วบัดนี้เราสิมาทำการเบิ่ง indicator ด้วยประกอบว่ามีจุดสนใจที่น่าจะเข้าเนาะครับผม ในทำเรามาเบิ่ง indicator ลองทำเบิ่งใน time frame สี่ เอช เนาะครับผม ซึ่งเป็น conver convergence เนาะครับผม ยังบ่มี divergence มียังบ่มีสัญญาณ sell เนาะครับผม ในนี้ในตรงนี้ลองเบิ่งตรงนี้เนาะ นี่ ลองหัวลองเบิ่งหัวของทำเอใน อาร์ เอส ไอ และก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะเออที่ว่ามันก็มีสูงขึ้นเลยเนาะครับผม เออยังเป็น convergence ในแผนนี้เราก็มีสิทธิ์ที่สิเออก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้เนาะ ถ้ามันลงมาแตะโซนโซนนี้เนาะครับผม อ่า โอเค นี่ โอเค มาบาดนี้มาเบิ่งแผน แผนที่สี่เราอธิบายก็คืออิหยังติ เป็นหยังคือเราว่าเล่นนอกระบบคือเราบ่มีการสร้างสวิง คือใน ในระบบของเรามันต้องสร้างสวิงขึ้นก่อนนะครับผม ถึง ถึงจะ ถึงสิ buy หรือ sell ได้ เออ อันนี้คือของ buy เนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิไปให้เบิ่ง ตรงนี้ เออ สร้าง new low new high ปึ๊บ นี่ ถ้ามันขึ้นไปสร้าง new high ใหม่ปึ๊บนี่ เราต้องรอท่าโซนในทางโซน โซนแถว low ล่าสุดเนาะครับผม เออ จั่งสิรอให้มันเด้งขึ้นไปต่อ เออ อันนี้คือ คือระบบของเรามันเป็นจั่งซี้เนาะ เป็น เออ อันนี้คือจุด buy ของเราคือจุดนี้เนาะครับผม อืม อันนี้บาดนี้เรามาเบิ่งจุด sell ของเรา เออ ถ้าเราสิ sell มันต้องสร้างสวิงจั่งซี้ อืม เปิดขึ้น เออ มันต้องมี new low new low ทั้งสองจุดเนาะ เออ แล้วเราก็สิมาเบิ่งมองหา หาจุด sell ในจุดจุดนี้ เออ ต้องห้ามกายขึ้นไป sell ในจุดนี้เนาะ เออ เออ อันนี้คือเป็นระบบของเรา เออ แต่เราที่ backtest มา เออ ที่เรามั่นใจมา เราก็เล่นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ เออ เราบ่ได้เล่นใน time frame สี่ เอช เนาะ เออ แต่นี่ก็ เออ คือว่าเป็น คือว่านอกแผนของเรา นอกระบบของเรา เออ ก็ถือว่าออเดอร์ที่สี่นี้เป็นนอกระบบของเราเนาะ อันนี้คือกันครับ อันนี้แผนห้าเนาะครับผม แผนที่ห้านี่เราสิ นี่แหละ คือในตรงนี้มันสร้าง new low ล่าสุด แล้วก็มี new price สร้าง high ขึ้นใหม่แล้ว
สองปีเข้ามา
ในจุดนี้โซนนี้เราก็สิ อันเป็นมองในหาจุด buy เนาะครับผม อืม
เอาไลฟ์สดกับคุณตาอยู่
เออ โอเคนะครับผม แผนนี้ถือว่าเราก็อัปเดตใน ในแผนที่สี่ก็
เครื่องเสียงดีแตก
ถือว่าผ่านไปเนาะ เออ อันนี้คือเราการเข้าแผนที่ห้าเนาะครับผม
อะไรนะเครื่องเสียงดีแตก ดีนะ
อืม แผนที่ห้าของเรามี เอส แอล อยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดเนาะครับผม ที พี ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเนาะ
ซื้อหวยตัวไหน
เออ นี่ประมาณนี้แหละครับผม
แฟน
เดี๋ยวรอให้มันสร้าง new new low ใหม่ก่อน
แฟน ซื้อหวยตัวไหนครับ
แล้วเราจั่งใช้ Fibo วัด
ซื้อหวยตัวไหน เอาตรงๆเลยไหม
อืม เนาะครับผม
อายุนายก
โอเคครับ มื้อนี้เป็นวันที่
แล้วก็นายกคนที่
สามสิบเอ็ด สิงหา
ผม
เวลาสี่สามทุ่ม
ผมก็จะซื้อแค่นี้แหละ
อืม เนาะครับผม โอเค มื้อนี้คือว่าจบไปเนาะครับ แผนนี้ แผนที่ห้าเนาะครับผม เอาจั่งใดถ้ามักจั่งใดกดไลก์กดติดตามไว้นำเด้อครับผม